ก็มีพี่น้องเพิ่นถามมาครับว่าฝรั่งกิมจูนะครับ บักสีดาบ่ออกหน่วยนะครับ มีวิธีการเฮ็ดแบบใดนะครับ พี่น้องเดี๋ยวบ่าวโชคสิพาเฮ็ดนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาต่อน้ำคือเก่าละครับ อันนี้ครับพี่น้องยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้ครับ ครับนี่ก็สิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ การตัดแต่งของบ่าวโชคนะครับ ตัดแต่งแบบใดนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับก็มีหน่วยตลอดนะครับนี่ ครับมีหน่วยทุกกิ่งเลยครับ อันใดบ่มีผมเด็ดถิ่มนะครับ ผมสิเด็ดถิ่มตัดถิ่มเลยนะครับ อันนี้พี่น้องอันนี้คือผมแต่งแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้มีหน่วยผมก็ตัดเรียบร้อยนะครับนี่ครับ การตัดแต่งต้องแบบนี้ครับ มีลูกให้เก็บตลอดปีนะครับ ต้นไม่สูง อันนี้ครับพี่น้อง ครับก็เดี๋ยวจะพาไปตัดแต่งนะครับ ต้นที่ไม่ออกลูกนะครับ กะบ่ออกเพราะเหตุใดเพราะเหตุใดถึงไม่ออกนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคสิพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้คือบ่ทันได้ตัดแต่งนะครับ พี่น้องนี่ครับ มันก็จะ บ่เป็นระเบียบนะครับ อันนี้ครับมันสิออกนี่ครับ เต็มเลยครับเนี่ย มันสิออกมาเต็มเลยครับ กิ่งสูงๆนี่บ่มีลูกนะครับ เดี๋ยวต้องมาตัดแต่งใหม่นะครับ สูงหลายก็เฮ็ดงานยากครับ เอาแค่พอดีพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ ยังไม่ตัดแต่งนะครับ อันนี้มี3-4หน่วย5หน่วยนะครับ ครับการตัดแต่งนะครับ พี่น้อง อันนี้ครับ ถ้ากิ่งแบบนี้บ่มีนะครับ ไม่มีลูกนะครับ พี่น้องให้เบิ้งนะครับนี่ กิ่งที่เป็นสีน้ำตาลนี่ครับ ตัดเลยครับ ตัดระหว่างเขียวนี่แหละครับ เขียวกับน้ำตาลนะครับ ระหว่างนี่ครับ ผมก็จะตัดหมองนี้เลยครับนี่ ปึ๊บ นะครับ ตัดออกเลยพี่น้องไม่ต้องเสียดาย นะครับพอตัดแล้วกันนี้ครับ รูดใบทิมเลยครับ เอาไว้4ใบกับพ่อครับ นี่ครับ กิ่งแบบนี้ครับบ่มีประโยชน์ครับ เอาทิ้งเลย นะครับ กิ่งบ่มีลูกครับ เอาทิม ครับกิ่งนี้นะครับน้อยๆเขาเรียกว่ากิ่งหางหนูครับเนี่ย กิ่งแบบหางหนูตัดออกเลยครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็ตัดออกครับเนี่ยกิ่งหางหนู นี่ครับรีใบออกเลยครับพี่น้อง อันนี้ครับ น้ำตาล ครับตัดออกเลยครับ เอาไว้ยักนี่ครับ นี่ครับ4ใบหรือ6ใบก็ได้ครับนี่ครับ แค่นี้ครับผม แค่นี้ก็โอเคแล้ว นะครับ การตัดแต่งให้มีลูกนะครับ นี่ครับต้นกล้วยนี่คือหมองนี่ผมสิโละแล้วนะครับนี่คือนี่ครับ สำหรับต้นกล้วยกับหมองนี้ก็ให้ผลผลิตมาสี่เครือแล้วครับ นี่ครับทั้งผลกับแมนครับ ครับก็จะบ่ค่อยเจอแดดนะครับหมองนี้บ่ได้ถึกแดดครับ จะถึกแดดแค่ตอนเช้าครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่ บ่มีลูกนะครับ นี่ครับพี่น้องตัดเลยครับหมองเขียวน้ำตาลนะครับนี่ครับตัดเลย นี่ครับต้องตัดแต่งครับพี่น้องถ้าบ่ตัดแต่งสิบ่เป็นหน่วยนะครับนี่ครับ ให้แต่งสเต็ปนี้เลยนะครับ ครับอันนี้มีหน่วยแล้วครับนี่มีหน่วยเดี๋ยวก็มาห่อนะครับนี่ ครับ กิ่งแบบนี้นะครับเอาทิ้งนะครับ เอาทิ้งเลยนี่ครับกิ่งนี้ก็ทิ้ง ครับรูดใบเลยครับพี่น้อง ครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับกิ่งข้างบนนี่ครับมีลูกได้ครับนี่แต่ว่า นี่ครับมีลูกครับแต่ว่ามันไก่นะครับนี่ครับลูกอาจจะบ่สมบูรณ์หรอกครับนี่ครับมันเงาครับ เดี๋ยวผมเอากิ่งไม้ดีกว่าครับนี่เดี๋ยวมันสิออกมาตามนี่แหละ ออกมาปึ๊บกับสิมีหน่วยเลยนะครับแล้วก็ ต้นไม่สูงนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง กิ่งแบบนี้นะครับ ตัดทิ้งเลยเขาเรียกว่ากิ่งหางหนู ครับตัดทิ้งเลยอันนี้อยู่ข้างบนครับ ตั้งข้างบนทิ้ง ทิ้งนะครับ ทิ้งให้หมดไม่ต้องเสียดายนะครับ นี่ครับทิ้งเลย ครับบ่มีหน่วยมันบ่ มีหน่วยก็ตัดแล้วครับพี่น้อง ครับตัดเลย บ่ต้องให้สูงครับ ครับตัดไปที่ละกิ่งแล้วครับพี่น้อง การตัดแต่ง ครับกิ่งนี้ก็ตัดออกครับ ไม่สวย นี่ครับให้ได้แบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ลักษณะนี้โอเคแล้วครับ ตัดแต่งให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับเอาออกเลยครับกิ่งใดที่มันบ่มีประโยชน์นะครับ ตัดออก ตัดกิ่งไม้ก็ได้ครับ ครับตัดออกเลยครับพี่น้องนะ มันมีลูกอยู่ครับนี่ครับแต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับนี่ครับ ผมบ่เอานะครับผมจะเอาไหม ครับตัดออกเลย บ่ตายเด้อครับเด้อพี่น้องตัดแบบนี้กับบ่ตายนะครับนี่ครับกิ่งนี้มันตรงครับ ไม่มีลูกตัดออก นี่ครับกิ่งนี้มีลูกครับนี่ ถ้ามีลูกแบบนี้4หน่วยนะครับนี่ครับ1 2 3 4นะครับให้ตัดมองนี้เลยครับ เอาไปแค่2ลูกพอ ครับอันนี้ก็กิ่งแขนงตัดออกครับ ครับการตัดแต่งกับประมาณนี้แหละครับ ครับแต่งให้มันโล่งครับ ก็บ่ต้องเสียดายนะครับที่ตัดออกครับเดี๋ยวเกิดมาใหม่งามกว่าเก่านะครับ เกิดมาใหม่แล้วติดลูกพร้อมนะครับ ครับกิ่งนี้ก็อยู่ข้างล่างครับตัดออกเลยครับ นี่ครับกิ่งนี้ก็งามเลยครับนี่แต่ว่ามันอยู่ข้างล่างครับบ่เอา ครับ ตัดออกเลยนี่ครับมีลูกพร้อมเลย ตัดออกเลยครับ ครับตัดให้โล่งๆครับ ฝรั่งไม่มีลูกนะครับ ตัดทิ้งเลยครับ เอาไว้ตรงที่มีหน่วยนี่ครับ ครับเอาไว้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องอันนี้ได้ครับกิ่งนี้ ครับกิ่งนี้ก็ไม่มีลูกนะครับ ตัดเลย ตัดเลยครับ ผมบ่เสียดายได้ครับเด้อ ตัดกิ่งแบบผมคือบ่เสียดายนะครับ เดี๋ยวเกิดใหม่มาสวยกว่าเดิมนี่ครับกิ่งนี้ครับบ่มีประโยชน์นะครับนี่ บ่มีหน่วยนะครับพี่น้อง อยากได้กิ่งใหม่งามๆครับก็นี่ครับตัดเลยครับ ก็บ่ต้องย่านว่ามันสิตายนะครับบ่ตายหรอกครับ ตัดแต่งกิ่งกับประมาณนี้ครับเนี่ย ไม่มีลูกนะครับ ให้แต่งแบบนี้เลยครับเนี่ย แต่งออกให้ไม่ให้โล่งเลยครับ หลังจากนั้นก็ สิผ่านไป ครับหลังจากนั้นก็สิมียอดใหม่ครับนี่ยอดใหม่สิออกมาแล้วกันนี่ครับออกมาตามนี่ละออกมาตามคอนะครับ อันนี้ก็สิออกมาใหม่ครับมียอดแท่งออกมา ก็สิติดหน่วยนะครับบัดนี้ ครับกับผ้ามาเบิงนะครับกับผ้ามาเบิงผลลัพธ์นะครับ ที่บ่าวโชคเห็นนะครับนี่ครับ คือกิ่งนี้ที่ผมตัดนะครับนี่ครับตัดออกเบิดครับ หลังจากนั้นก็นี่ครับผลลัพธ์ สิมีกิ่งใหม่มานะครับนี่ครับแล้วก็ติดลูกครับนี่ นี่ครับติดดอกนะครับ นะครับติดดอก ครับกิ่งนี้ครับ ยอดนี้ก็ติดดอกครับนี่นะครับ ครับสำหรับยอดนี้นะครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ครับผม เขาแต่งไปแล้วก็สิมีออกมาใหม่ครับนี่ครับ ออกมาแบบนี้ ก็ติดลูกเบิดนะครับ ครับการล่องเมืองครับผมจะพี่น้องถามมานะครับมีพี่น้องเป็นคอมเมนต์มา ถามว่า บักซีดาที่เพิ่นปลูกนะครับมันบ่เป็นลูกมันบ่ออกดอกนะครับเฮ็ดจังไดบ่โชกับผ้าเฮ็ดนะครับ ก็อันดับแรกครับ เบิ่งพื้นที่ที่เฮาปลูกแล้วครับมันมีต้นไม้บังบ่บัง บ่เจอแดดนะครับ ประมาณนั้น ถ้าบ่เจอแดดนี่บักสีดาฝรั่งมันสิบ่ค่อยออกดอกนะครับบ่ออกดอกบ่ออกลูก ถึงออกก็ออกหน่อยนะครับ คือต้นที่บ่าวโชคแต่งนั่นแหละ มันสิออกแน่บ่ออกแน่นะครับ เพราะว่ามันบ่เจอแสงแดดนะครับ แดดบ่เพียงพอนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งคือบ่าวโชคพาเฮ็ดล่ะครับ ตัดแต่งแล้วก็สิเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ เป็นคือต้นนี้แหละครับนี่ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลย มีกิ่งออกมาใหม่นะครับนี่ครับหากิ่งเลยครับแล้วก็มีหน่วยติดพร้อมนะครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับแล้วก็ให้ใส่ปุ๋ยคอกน้ำนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยขี้ไก่ก็ ถ้าบ่ได้ใส่เคมีนะครับก็ให้ใส่ก้อนแต่งก็ได้ครับ ใส่ปุ๋ยก่อนนะครับจากอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์แล้วเรามาแต่ง หรือว่าถ้าผู้ใดบ่ ได้ใส่ปุ๋ยก่อนหน้านี้ก็แต่งแล้วก็ใส่ก็ได้ครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าบางคนก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้ครับผม ก็ในคลิปนี้ก็บ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องครับที่ติดตามรับชมครับก็มาตอบคำถามครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับวิธีนี้ก็โอเคครับ ต้นไม่สูงมีลูกให้ห่อตลอด